ถูกประหยัดไฟ รับประกันยาวนาน แถมมีบริการหลังการขายฟรีอีกด้วย ต้อง Air Haier Clean Cool VQAC Series แอร์ใหม่ของปี 2024 นี้ครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Airservice กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง Air Haier กันบ้างนะครับ Air ถูกๆ ราคาเบาๆ แต่ความสามารถเกินราคา จะมีแบบไหนจะทำอะไรได้บ้างหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันควรซื้อใช้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เจาะลึกให้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนะว่า body มันเป็นยังไงมีฟีเจอร์อะไรไซส์เท่าไหร่ แล้วก็ประหยัดไฟมากแค่ไหนนะ อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ ให้ทุกคนต่อๆไป ไปดูกันที่ตัว body เลยดีกว่าครับไป เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว body เลยนะครับสำหรับตัว Haier VQAC Series Clean Cool Air ใหม่ของปี 2024 นี้นะ body ก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ แล้วถ้าสังเกตดีๆนะ ตรงขอบๆด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยเขาจะทำเหมือนเป็นเส้นเป็นลาย curve ให้มันดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของความเป็นตัว Clean Cool ตัว 2024 เนี่ยเนาะถ้าเห็นอย่างนี้ปุ๊บจะรู้เลยว่าอันนี้แหละมันคือของปี 2024 จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้เนาะ และตรงกลางนะครับก็จะมีคำว่า Haier แปะอยู่นะ ส่วนขวาด้านล่างก็จะมีคำว่า Inverter แล้วถ้าสังเกตดีๆ หรือผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหมนะ ฝั่งขวาเนี่ยที่เหนือจากตัว Inverter ขึ้นมาหน่อยอยู่กลางๆเนี่ย แต่อยู่ฝั่งขวาเนี่ย มันจะมีตัวไฟแสดงสถานะตัวอุณหภูมิบอกไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าในรูปผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่า แต่มันจะมีนะ มันจะมีตัวแสดงสถานะว่าตอนนี้เรากดอุณหภูมิที่เท่าไหร่อยู่นะครับ แล้วก็เชื่อว่าตรงรีโมทเนี่ยน่าจะสามารถมีฟังก์ชันที่กดเพื่อปิดไอตัวแสดงไฟนี้ได้นะครับ ส่วนรุ่นนี้ดูตรงบานสวิงก็จะเป็นแบบบานเดียวนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะครับว่าแล้วมันมีฟีเจอร์อะไรดีๆบ้างไหม มาดูกันที่อย่างแรกเลยนะครับ เขาบอกว่าเขามี Self Cleaning ก็คือทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติ ซึ่งระบบนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วผมก็เคยทดลองมาแล้วว่ามันเจ๋งมากๆอยู่นะครับ คือกดปุ่ม Clean เข้าไปแค่นั้น แล้วเดี๋ยวมันจะทำความสะอาดทุกอย่างเอง โดยการทำให้ตัวแอร์เป็นน้ำแข็งเสร็จแล้วพอเป็นน้ำแข็งเยอะๆปกคลุมตามแผงเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะละลาย แล้วก็ไอ้พอละลายเนี่ยน้ำก็จะไปชาร์จล้างพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ตามแผงออกมานะครับ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันจะช่วยยืดระยะเวลาในการที่เราจะต้องล้างแอร์ให้แอร์มันสกปรกช้าลง ไม่ต้องเรียกช่างล้างบ่อยๆ ได้มากขึ้นนะครับ แล้วต่อมานะครับฟีเจอร์ที่ผมก็ชอบอีกเช่นกันนั่นคือตัว Triple Air Flow นะเขาใช้ชื่อว่า Triple Air Flow ก็คือส่งลมให้มันไม่โดนตัว ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าผมเป็นคนที่ขี้หนาวไม่ชอบโดนแอร์โดยตรง ซึ่งหลายๆ คนหรือจะเป็นเด็กเล็ก หรือจะเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็น่าจะไม่ชอบแอร์ให้มันโดนตัว หรือถ้าจะโดนตัวจริงๆอ่ะช่วยโดนแค่จังหวะที่ตัวเองร้อนๆถูกป่ะ แล้วพอเราหนาวๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องการให้แอร์โดนตัวแล้วเราต้องขี้เกียจมานั่งคอยปรับอะเนาะเราก็สามารถกด โหมดนี้ให้แอร์มันส่งลมไปทางอื่น ส่งลมเขาก็จะส่งลมเลียเพดานไปแล้วไปตกที่อื่นแทน แล้วก็วนกลับมาให้ตัวเราเนี่ยมีแต่ความเย็นไม่โดนลมแอร์เลย ซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากๆอยู่แล้วนะครับ และต่อมานะครับก็คือระบบ Turbo Cool เขาบอกว่าเย็นเร็วขึ้นมากกว่าเดิม 47% กดเทอร์โบป๊าบเข้าไป อากาศร้อนๆ ปึ้ง เย็นขึ้นไปอีก 47% แป๊บเดียวแอร์ในห้องเย็นสบาย อากาศข้างนอกจะร้อนแค่ไหน ทุกอย่างลงตัวเนาะและฟังก์ชันต่อมานะครับ มี comfortable sleep นะครับ ก็คือตัวฟังก์ชันที่ช่วยให้ปรับอุณหภูมิเองตอนที่เรานอนหลับนั่นเองนะครับ ก็ทำให้เรานอนเนี่ยนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากที่ตัว Triple Air Flow เนี่ยมันจะไม่โดนตัวเราใช่ไหมกด comfortable sleep เข้าไปอีกตอนนอนนอนหลับสบายมากขึ้นไปอีกนะ กับราคาเบาๆเริ่มต้น ตัวเริ่มต้นราคาไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำนะทำได้อย่างที่ต้องการเลยนะ อย่างแรกที่ผมว่าอ่ะทำความสะอาดตัวเองได้ ไม่ส่งลมตัวเองก็ได้ ตอนนอนหลับสบายได้อีก แต่อากาศร้อนๆมา อยากจะให้มันเย็นเร็วๆ กด Turbo Cool เข้าไปได้อีก จุดเด่นๆที่ผมชอบๆอ่ะมันอยู่ในตัวนี้หมดแล้ว และระบบของรุ่นนี้นะครับเป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ นั่นแปลว่าเวลามันเย็นเนี่ยมันจะเย็นสม่ำเสมอตลอดนะมันจะไม่ใช่แบบตัว Fixed Speed ที่เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวคอมเดี๋ยวตัดอะไรอย่างนี้ถูกไหมก็นี่คือฟีเจอร์เจ๋งๆของ Haier VQAC หรือ Haier Clean Cool ปี 2024 แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะครับว่าแล้วมันมีกี่ขนาดกี่รุ่น แล้ว BTU จริงมันเท่าไหร่ ค่า SER เท่าไหร่ ไซส์ของมันเท่าไหร่ ไปดูกันครับ และสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด 5 ขนาดนะครับ ก็ได้ตั้งแต่ 9,000 BTU 12,000 BTU 15,000 18,000 แล้วก็ 24,000 BTU นี่คือชื่อรุ่นของมันนะ แต่ถ้าจะเอา BTU จริงๆของมันก็ตามนี้เลยนะครับ เริ่มต้นที่รุ่น 9,000 BTU นะครับ BTU จริงๆของมันนะครับจะอยู่ที่ 9,200 BTU นะครับ ค่า SER เนี่ยจะอยู่ที่ 17.1 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ แล้วก็ไปดูที่ไซส์ของมันบ้าง ไซส์ขนาดของชุดคอยล์เย็นรุ่น 9,000 นะครับ จะอยู่ที่ 80.5 คูณ 20 คูณ 29.2 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ชุดคอยล์ร้อนนะครับ จะอยู่ที่ 69.6 คูณ 25.6 คูณ 43.2 เซนติเมตรนะครับ ถ้าใครที่พยายามจะดูด้วยตัวเองนะครับ แล้วไปเห็นคำว่า package dimension อันนั้นจะเป็นไซส์ที่รวมกล่องนะครับ แต่ถ้าจะเป็นเฉพาะตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ขึ้นมานิดนึงนะ net dimension ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เข้าใจกันตรงกันนะต่อมานะครับรุ่น 12,000 BTU นะครับ BTU จริงๆนะครับ 12,300 BTU ต่อชั่วโมง ค่า SER เท่ากัน 17.1 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ ไซส์นะครับอยู่ที่ 80.5 คูณ 20 คูณ 29.2 แล้วก็ชุดคอยล์ร้อนอยู่ที่ 70 คูณ 24.5 คูณ 54.4 เซนติเมตรนะครับ ต่อมาที่รุ่น 15,000 BTU นะครับ รุ่น BTU นี้จะได้ 14,700 BTU BTU จริงๆของมันนะ แล้วก็ค่า SER จะอยู่ที่ 17.1 เหมือนกันทุกขนาดเลยตั้งแต่ 9,000 จน 24,000 นะครับ แล้วก็มาดูที่ชุดคอยล์เย็นนะครับ 87.5 คูณ 21.7 คูณ 30.7 เซนติเมตร แล้วก็ชุดคอยล์ร้อน 70 คูณ 24.5 คูณ 54.4 เซนติเมตร มาต่อกันที่ขนาด 18,000 BTU นะครับ BTU จริงๆ 18,000 เต็มๆนะครับ แล้วก็ค่า SER 17.1 แล้วก็ชุดคอยล์เย็นนะครับ 87.5 คูณ 21.7 คูณ 30.7 เซนติเมตร ส่วนชุดคอยล์ร้อนนะครับ 80 คูณ 28 คูณ 55 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ขนาดสุดท้าย 24,000 BTU BTU จริงๆของมันจะได้อยู่ประมาณ 23,200 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ ค่า SER 17.1 ชุดคอยล์เย็นนะครับ ไซส์มันจะอยู่ที่ 97.5 คูณ 22 คูณ 31.8 เซนติเมตร ส่วนชุดคอยล์ร้อนนะครับ ไซส์จะอยู่ที่ 81.6 คูณ 30.6 คูณ 64.2 เซนติเมตรนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะครับว่าเขามีการรับประกันแบบไหนกันบ้างครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ Haier Clean Cool VQAC Series Air ใหม่ของปี 2024 นี้นะเขารับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ 10 ปีนะครับ และรับประกันตัวเครื่องอีก 5 ปีนะครับ และรุ่นนี้นะครับเขายังฟรีบริการหลังการขายนะครับ โดยเขาระบุว่าฟรีให้ทุกรายการ 5 ปีแรกนะครับ แล้วมีบริการด่วนภายใน 24 ชั่วโมงด้วยนะ แบบบางทีติดต่อจากศูนย์ให้ศูนย์ไปจัดการดูแลเนี่ยเขาบริการภายใน 24 ชั่วโมงเข้าไปดูให้เลยนะครับ แต่เขาระบุไว้นะครับว่าต้องอยู่ภายใน 20 กิโลเมตรจากศูนย์บริการนะครับ นั่นถึงจะดูแลครอบคลุมภายใน 24 ชั่วโมงได้นะ ก็ใครที่อยู่ภายใน 20 กิโลเมตร แอร์มีปัญหา 1 ฟรี 2 ด่วนไว แจ๋วๆเลยกับการรับประกันของ Haier แอร์ถูกๆ ไม่เกินหมื่น ไปดูกันดีกว่าครับว่าทีเด็ดของมันเนี่ยค่าไฟต่อปีเท่าไหร่ต่อวันเท่าไหร่ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้คำนวณมาให้เรานะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมจะคำนวณให้ทุกๆคนเองนะครับ ว่าค่าไฟต่อวันเท่าไหร่ต่อปีเท่าไหร่ ในแต่ละขนาดแต่ละรุ่นนะครับ แต่ผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่า ผมคำนวณจากค่าไฟปัจจุบันที่หลาย ๆ ยี่ห้อเขาใช้มาตรหน่วยในการเอามาคำนวณเนี่ยเป็นหน่วยละ 5 บาทนะครับ จะไม่ใช่แบบเดิมที่ 3.96 นะครับ นั่นแปลว่ามันอาจจะแพงขึ้นจากเดิม นิดหน่อยนะครับ ก็ให้เข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับว่าค่าไฟมันเพิ่มขึ้นจริง ๆ นะครับ จะใช้วิธีการคำนวณหน่วย 3.96 บาท ในเรทเก่าเหมือนเดิมมันไม่ได้แล้ว หลาย ๆ ยี่ห้อไปที่ 5 บาทแล้ว เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ผมก็จะคำนวณที่ 5 บาทเช่นกัน ซึ่งผมคำนวณแล้วได้ตามนี้เลยครับ ผมขอไล่ตามชาร์ตสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับรุ่น 9,200 BTU นะครับ หรือรุ่น 9,000 นั่นเองนะครับ ค่าไฟต่อปีจะอยู่ที่ 154 บาท ถ้าเฉลี่ยต่อวันนะครับจะอยู่ที่ 21.51 บาทต่อวัน ต่อมาที่รุ่น 12,300 BTU นะครับ ค่าไฟต่อปีจะอยู่ที่ 1,501 บาท ต่อวันจะอยู่ที่ 28.77 บาท ก็ถือว่ายังถูกอยู่นะครับ และต่อมาดีกว่าครับ รุ่น 14,700 BTU ค่าไฟต่อปีนะครับ 12,548 บาท ต่อวัน 34.38 บาทนะครับ แล้วต่อมาที่ 18,000 BTU นะครับ ค่าไฟต่อปี 15,366 บาท ต่อวันเฉลี่ยแล้ว 42.10 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้าย 23,200 BTU นะครับ หรือรุ่นจริงๆ คือมันรุ่น 24,000 นะ หลายๆคนอาจจะงงนะครับ แต่ถ้าคุณดูไอ้ตรงก่อนหน้านี้ที่ผมพูดเรื่องไซส์เรื่อง BTU จริงของมันน่าจะเข้าใจนะ ค่าไฟต่อปีนะครับ 19,804 บาท ถ้าเฉลี่ยเป็นต่อวันแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 54.26 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air Haier VQAC Series หรือ Haier Clean Cool Air ใหม่ของปี 2024 นะครับ หน้าตามีการเปลี่ยนไป มีฟังก์ชันที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างที่ดี ๆ รวมอยู่ในตัวนี้ แล้วก็ขนาดความประหยัดไฟพอใช้ได้ แล้วราคาล่ะ ราคาเนี่ยรุ่นเริ่มต้นรุ่น 9,000 BTU เนี่ยราคายังไม่ถึง 10,000 เลยนะครับ น่าจะ 9,000 ไปปลายๆกับฟังก์ชันดี ๆ แบบนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟด้วย ก็ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ 1789 โทรไปสอบถาม call center เขาได้เลยนะครับ แต่ถ้าขี้เกียจโทรอยากจะพิมพ์ คอมเมนต์เข้ามาคุยกับเราก็ได้ครับ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมจากเราก็ได้เราจะพยายามหาข้อมูลให้ทั้งหมด แต่บอกก่อนนะ อย่ามาเป็นทางเทคนิคมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเทคนิคมากๆ ผมก็จะโยนไปที่ 1789 เลยนะ บางคนอาจจะมาถามผมว่ารอบการหมุนของตัวมอเตอร์เนี่ยหนึ่งรอบเท่ากับกี่ขดอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะ ไปที่ 1789 เลยไปถามทางช่างเขานะครับ อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นที่อยากจะให้ทุกคนรู้คร่าวๆเฉยๆนะครับ และราคาไม่ถึง 10,000 บาท อยากสอบถามอะไร และราคาของรุ่นอื่นๆ ขนาด 12,000 15,000 18,000 24,000 ราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์เข้ามาครับ หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ทุกคนสามารถเข้าไปกดลิงก์แล้วก็เข้าไปสอบถามที่ลิงก์นี้ก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพและอยู่แถวแถวลาดพร้าวอยากจะได้ช่างดีๆนะครับ มาที่ SJR ตามนี้ได้เลยนะครับ โทร 0877072257 หาช่างดีๆ ใกล้บ้าน ลองเรียกเจ้านี้ได้ น่าจะดี น่าจะ work นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ Subscribe Like แชร์เป็นกำลังใจพวกเราได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆ แบบนี้ให้ทุกคนต่อๆไป ถ้าชอบคลิปแบบนี้ คอมเมนต์เข้ามา คุยเข้ามา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้าไปเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ